สวัสดีค่ะพบกันอีกครั้งนะคะในช่องสวนอุ่นดินค่ะและคลิปนี้นะคะฝนจะพาเพื่อนๆมา ทำความรู้จักกับฟิโลก้านส้มก้านน้ำตาลแล้วก็ฟิโลลูกไม้นะคะซึ่ง3ตัวนี้เนี่ยเขามีลักษณะที่คล้ายคลึงกันมากนะคะเราจะมาดูข้อแตกต่างของเขานะคะจากพ่อค้าต้นไม้นะคะน้องไปของเราอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะถามว่า ทั้ง3ตัวนี้นะคะน้องไปมันต่างกันยังไง
แล้วข้อสังเกตของผมเนาะก็คือหนึ่งไอ้ฟิโลก้านน้ำตาลเนี่ย ก้านส้ม
ก้านส้ม
ก้านส้มเนาะเนี่ยก้านของเขาเด่นอยู่แล้ว เนี่ยก็คือชัดๆเลยคือก้านส้มเนี่ยก็คือก้านมันจะเป็นสีส้ม
ก้านเป็นสีส้มก็ขอบใบมีสีส้ม
<laughs> ใช่ใช่ใช่เป็นสีเขียวใช่ใช่
ด้านหลังใบเป็นสีเขียว เส้น หลังใบก็เป็นสีส้ม
ใช่ก็เป็นสีส้มนี่คือของฟิโลก้านส้ม
นี่คือ ก้านส้ม
ใช่ตัวต่อมาเป็นฟิโลก้านน้ำตาล
ฟิโลก้านน้ำตาลลักษณะใบ
ซึ่ง ลักษณะใบเนี่ยคล้ายก้านส้มมาก มันจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือมันจะเป็นตระกูลคล้ายกันเลยหนึ่งคือโจบีไอ อ่า แล้วก็เป็นฟิโล อะไรละ686869อะไรของเขาก็ไม่รู้
โอ้ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> ซึ่งไอ้ตัวน้ำตาลเนี่ยคือข้างหลังใบก็คืออยู่แล้วก็คือจะเป็นสีอย่างนี้
โอ
สีน้ำตาลใช่
้ สีต่างกันนะคะสีต่างกันนะไม่เหมือนกันเลยโอ้ใบจะหักไหม
ใช่สีต่างกัน แล้วอย่างกันสีส้มนี่ก้านส้ม
ก้านส้มจะเป็นใบสีเขียวนะคะด้านหลังก้านน้ำตาลใบสีน้ำตาลนะคะ
โอเค ใช่
แต่ว่าก้านเขาจะออกสีเขียว
สีเขียวๆน้ำตาลหน่อย
อมน้ำตาลนิดๆ
ชื่อภาษาอังกฤษชื่อว่า Atabapoense
นั่นแหละนั่นแหละ
ใช่ <laughs> มันค่อนยากบางทีก็สำเนียงก็ตัวเองก็ไม่ได้
<laughs>
แล้วที่ร้านจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือมันเป็นไม้โบราณโบราณที่แบบว่าคุณลุงเป็นคนทำไม้ผมเนี่ยก็คือแกบอกว่ามันเป็นลูกไม้ ซึ่งเนี่ยคล้ายกับก้านน้ำตาลมากตัวเนี้ยชื่อว่าฟิโลลูกไม้ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันชื่อจริงๆแท้ๆเขาชื่อยังไงแต่ว่าคุณลุงตั้งให้ผมอย่างนี้
แล้วมันต่างกันกับก้านน้ำตาลตรงไหน
หนึ่ง
เพราะว่าถ้าพี่ดูตอนเนี้ยมันเหมือนกันเลย
ใช่
เอา
นี่คือสุดแล้ว
สุดแล้วเหรอ
ใช่นี่คือสุดแล้วคือเจ้าของไม้เนี่ยเขาเลี้ยงต้นแม่มา4 ปีตัดได้3 ข้อ
โอ้โหโตช้ามาก <laughs> โตช้ามาก
ซึ่งไอ้3 ข้อนั้นอยู่ร้านผมหมด
อ้าวไปอยู่ร้านเขาหมดเลยอ่ะ
<laughs> ใช่แล้วค
ใครอยากได้ต้องติดต่อร้านนี้เท่านั้นนะคะ
ือ เหมือนกันมากคล้ายกับก้านน้ำตาลมากแต่หลังใบจะเข้มกว่า
โอ้ยไหนเปิดหลังใบนี้เราเปิดหลังใบนี้
อ่ะฮะ
เราเปิดอันนี้เดี๋ยวพี่เปิดอันนี้
ใช่โอเค
ไหน
อย่างเงี้ย
โอ
เห็นไหม
้
หลังใบเขาจะเข้มกว่ามาก
ใช่ใช่ใช่เข้มกว่ามากจริงๆอันนี้มันจะเป็น
ใช่
น้ำตาลก็จริงแต่ว่าจะอมเขียวจะมีเขียวแซมๆแต่อันนี้คือดูนะคะ
ออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อย ใช่ ใช่ แดง แบบ
สีแบบต่างกันมากนะ
เหมือนขับสีคล้ายๆกับสีมังคุดหรือเปล่าพี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่สีเปลือกมังคุดโอเค
ใช่ ใช่สีเปลือกมังคุดนี่อย่างนี้
ใช่เลย
คือแล้วข้อสังเกตง่ายๆของไอ้สองตัวนี้ก็คือไซส์ละ
ไซส์มีไซส์กับสีหลังใบแล้วมีอะไรอีก
ใช่ไซส์แหละ ใช่อีกตัวหนึ่งก็คือขอบใบ
ขอบใบ
ก้านน้ำตาลไม่มีขอบใบ อย่างเงี้ยก็ยังมีน้อยๆสังเกตยาก
อ๋อ ก้าน นี่นะคะก้านน้ำตาลจะ ไม่มีขอบใบหรือว่ามีก็แบบสีแค่จางๆแต่อันนี้
ๆใช่ ใช่ตัวนี้จะมีขอบใบออกออกอมๆแดงๆหน่อยหรือว่าเห่มือนข้างหลังใบของเขาสีคล้ายๆกับ
ขอบใบ ใช เหมือนสีเหมือนข้างหลังใบโอเค
ใช่อย่างนี้คือไอ้ตัวนี้จะเป็นไม้โบราณแล้วแต่ไม่รู้ถึงขั้นโบราณขนาดไหนผมก็ต้องถามผู้รู้เนาะพี่เพราะว่าทางร้านเราก็เป็นร้านเล็กๆ <laughs> ใช่ทำไม้เล็กๆอ่าฮะ
อ๋อ อื ม ร้านเล็กๆแต่ว่า ก็เสี่ยงอยู่นะ <laughs> เออ
<laughs> อย่างนี้แหละก็คือไอ้พวกนี้ก็คือไม้เป็นไม้เก่าเก็บแล้วทีนี้ก็จะคนรู้จักเขาน้อยมากๆเท่าที่อยู่ร้านมา
อ๋อ อืม จ้ะพี่ไม่เคยได้ยินเลย <laughs> อ๋อ
ใช่ น้อยมากๆซึ่งผมก็ไม่รู้จักเขาเหมือนกันถ้ารู้จักนี่แหละก้านส้มเดี๋ยวผมไปหาซื้อก้านส้มสักก้านส้มด่างสักต้องขายรถบ้านกี่หลังนะครับพี่
จะขายบ้านกี่หลังเพื่อที่จะซื้อต้นไม้ต้นเดียวใช่ไหมเพื่อนพี่เป็นนะเพื่อนพี่ว่าจะขายต้นไม้ทั้งสวนเพื่อที่จะเอาก้านส้มด่างอย่างเดียว
ใช่ ซื้อ แล้วเราพูดถึงเรื่องคุ้มไม่คุ้ม <laughs> อย่างนี้มันก็จะข้อสังเกตของสามตัวนี้ก็จะประมาณอย่างนี้ครับพี่
โอ้ อ๋ออันนี้นะคะก็เป็น ข้อแตกต่างนะคะของก้านส้มก้านน้ำตาลแล้วก็เป็นฟิโลลูกไม้ต้นนี้นะคะเดี๋ยวนะ
ใช่
นี่นะคะที่น้องไปนะคะได้แนะนำให้ฝนได้รู้จักนะคะแล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยลองไปศึกษาหาความรู้หรือว่าข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะจาก
ครับผม
ทั่วๆไปหรือว่าผู้รู้ท่านอื่นๆนะถ้าข้อมูลของน้องไปยังไม่เพียงพอนะคะ
ใช่ครับ
แต่ก็คือตอนนี้เราเห็นแล้วว่าลักษณะของต้นไม้ที่มีลักษณะคล้ายๆกันนะคะ3ตัวนี้เนี่ยมีข้อแตกต่างประมาณนี้ประมาณ
ครับผม
3-4 ข้อเนาะ
ใช่ใช่
โอเค ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาแนะนำตัวฟิโลให้เราได้รู้จักถึง3ตัวด้วยกันนะคะในวันนี้นะ
ครับผมยินดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ